สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการแชร์ในส่วนของไฟล์นะครับที่อยู่ในแอปพลิเคชัน Google Drive ของเรานะครับ ให้เป็นสาธารณะนะครับ ที่ทุกคนสามารถเข้ามาดูได้กันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Google Drive ที่มือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็เข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Google Drive กันนะครับ หลังจากที่เข้ามาในส่วนของ Google Drive แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ทำการเลือกไฟล์นะครับที่เราจะต้องการแชร์เป็นสาธารณะกันนะครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็นไฟล์ไฟล์นี้นะครับ ก็ให้เราไปคลิกไปที่ส่วนของจุดสามจุดนะครับที่ไฟล์กันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกจุดสามจุดแล้วนะครับ จะมีในส่วนของ Pop up นะครับแสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากที่มี Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของเมนูแชร์นะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนสุดนะครับ ก็ทำการคลิกแชร์กันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกแชร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาก็จะมีส่วนของมายังในส่วนของหน้าแชร์กันนะครับ หลังจากที่เรามาในส่วนของหน้าแชร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของด้านล่างนะครับ ที่เขียนว่าไม่ให้แชร์กันได้เลยครับด้านล่างสุดนะครับ คลิกกันลดครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าจัดการสิทธิ์เข้าถึงกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราหลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้านี้กันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ สิทธิ์เข้าถึงทั่วไปกันนะครับ ก็ให้เราคลิกไปที่ส่วนของเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ ที่เป็นตรงจำกัดตรงนี้นะครับ จะมีข้อความที่เขียนว่าเปลี่ยนนะครับ ก็คลิกคลิกตรงเปลี่ยนตรงนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าสิทธิ์เข้าถึงทั่วไปกันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าจำกัดกันได้เลยนะครับ ซึ่งจะมีอยู่เมนูเดียว <laughs> ครับ การทำการคลิกจำกัดกันลดครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของจำกัดแล้วนะครับ ก็ในส่วนของขั้นตอนถัดมานะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการให้เลือกกันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังในส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าทุกคนที่มีลิงก์กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับก็จะทำการ เปลี่ยนในส่วนของสิทธิ์นะครับ ให้ทุกคนนะครับ สามารถเข้าถึงในส่วนของไฟล์ที่เราได้ทำทำการแชร์เป็นสาธารณะกันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้ คลิปแนะนำวิธีการแชร์ไฟล์ใน Google Drive นะครับ ให้เป็นสาธารณะที่ทุกคนสามารถเข้ามา เยี่ยมชมได้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ